สวัสดีนักเรียนชั้นป .สาม ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูออยในรายวิชาภาษาไทยเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ ซึ่งชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องคำควบกล้ำแท้ไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เรามาเรียนคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ ไปดูกันว่าคำควบกล้ำไม่แท้เนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ คำควบกล้ำไม่แท้นะคะ จะมีอยู่สองประเภทดังนี้นะคะ ประเภทที่หนึ่งนะคะ คือคำควบกล้ำไม่แท้ที่มีพยัญชนะตัวหน้าเป็นตัวซอโซ่ สอสลา สอเสือนะคะ พยัญชนะตัวหลังเป็นรอเรือ ให้ออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวหน้าเท่านั้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น คำนี้นะคะ อ่านว่าไซนะคะ ซอไอไซไม่โทไซนะคะ แต่ว่าเวลาเราเขียนนะคะ เราจะมีรอเรือ ควบกล้ำไปด้วยนะคะ แต่ว่าเป็นคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ คำนี้จึงอ่านว่าไซนะคะ เราจะอ่านแค่ตัวหน้าไม่ออกเสียงรอเรือเหมือนคำควบกล้ำแท้นะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปคำนี้อ่านว่า ดูคำอ่านนะคะ สอเอาเสาไม่โทเศร้า เด็กๆลองสังเกต เวลาครูออยอ่านนะคะ ครูออยจะไม่ออกเสียงรอเรือนะคะ เพราะว่ามันเป็นคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ คำนี้อ่านว่าเศร้านะคะ คำต่อไปค่ะ คำว่า เด็กๆดูคำอ่านนะคะ สอเอะดอเสร็จนะคะ คำว่าเสร็จเราก็จะไม่อ่านออกเสียงรอเรือ เพราะว่าเป็นคำควบกล้ำไม่แท้นั่นเองนะคะ คำนี้อ่านว่าเสร็จนะคะ เด็กๆอ่านออกเสียงพร้อมกันนะคะ ต่อไปคำนี้นะคะ อ่านว่า ซอยนะคะ สอยสอยไม่ถูซอย แต่ว่าเราเติมรอเรือลงลงไปนะคะ แต่เวลาอ่านออกเสียงจะไม่อ่านออกเสียงรอเรือนะคะ คำนี้อ่านว่าซอยนะคะ ต่อไปคำว่า สออางอสางไม่โท สร้างนะคะ เวลาอ่านเราก็จะไม่อ่านออกเสียงรอเรือนะคะ เพราะว่ามันเป็นคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ ต่อไปนะคะ ประเภทที่สองคือคำควบกล้ำไม่แท้ที่มีพยัญที่มีพยัญชนะตัวหน้าเป็นทอทหาร พยัญชนะตัวหลังเป็นรอเรือ ให้อ่านออกเสียงทอรอออกเสียงเป็นซอนะคะ ให้อ่านออกเสียงทอรอเป็นซอนะคะ ไปดูกันเลยนะคะว่า จะเป็นยังไงนะคะ อ่าเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ คำนี้นะคะ เวลาเราอ่านออกเสียง เราจะ ให้ทอรอเนี่ย พยัญชนะสองตัวเนี่ยทอรอให้ออกเสียงเป็นซอโซ่นะคะ เราก็จะอ่านออกเสียงว่า ซออาบอซาบนะคะ ให้ตัวทอทหารกับตัวรอเรือออกเสียงเป็นตัวซอโซ่นะคะคำนี้อ่านว่าซออาบอซาบนะคะ ต่อไปนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เราจะให้ทอทหารกับรอเรือสองตัวนี้นะคะ เป็นซอโซ่ ก็จะอ่านออกเสียงว่าซออามอซามนะคะ เวลาอ่านออกเสียง ต่อไปนะคะคำนี้เหมือนกันค่ะ เราจะให้ทอทหารกับรอเรือออกเสียงเป็นซอโซ่นะคะ เราก็แทนตัวทอทหารกับรอเรือเป็นซอโซ่เลยนะคะคำนี้ก็จะอ่านออกเสียงว่าซออายอไซนะคะ ต่อไปคำนี้ค่ะ คำนี้จะอ่านว่า ซออะบอซับนะคะ เราจะใช้ตัวทอทหารกับรอเรือนะคะ แทนซอโซ่นะคะ ก็จะอ่านออกเสียงว่าซออะบอซับนะคะ ต่อไปคำนี้อ่านว่าอะไรลูก เหมือนเดิมเลยค่ะ เอาตัวทอทหารกับตัวรอเรือแทนตัวซอโซ่นะคะ แทนตัวซอโซ่คำนี้อ่านว่า พออุดอพุทซออาซา ออกเสียงว่าพุทซานะคะคำนี้อ่านว่าพุทราเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอการสอนเรื่องคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ เด็กๆก็คงจะได้เรียนรู้ไปไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้ครูออยก็มีเรื่องที่จะสอนแค่นี้นะคะ เอาไว้เจอกันคราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ